สวัสดีครับ วันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพาไปกางเต็นท์นอนกันที่ อ่างเก็บน้ำผาน้ำหยดนะครับ ตอนนี้เคิร์มก็อยู่ในหมู่บ้านพุตูมอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ ตอนนี้เคิร์มก็แวะซื้อเสบียงที่ร้านค้าครับ ก็อยู่ติดถนนครับ ไปครับ ออกลุยไปพร้อมกันครับ สำหรับเส้นทางมาอ่างเก็บน้ำผาน้ำหยดในอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี เคิร์มแนะนำให้ปักหมุด จี พี เอส มาตามชื่อได้เลยครับ เส้นทางมาไม่ยากมากครับ มอเตอร์ไซค์เดิมๆ มอเตอร์ไซค์แม่บ้านมาได้ทุกรุ่นครับ ถ้าเป็นรถยนต์เคิร์มแนะนำให้เป็นรถกระบะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งเคิร์มคิดว่าก็น่าจะพอลุยเข้ามาได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีทักษะในการขับรถดีๆครับ นี่ครับ เคิร์มก็ลุยมาถึงอ่างเก็บน้ำผาน้ำหยดแล้วนะครับ โอ้โหวิวอย่างสวยนะครับทุกคนนี่ครับ แล้วก็ที่อ่างเก็บน้ำผาน้ำหยดก็ยังมีห้องน้ำนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเคิร์มพาไปชมครับนี่ครับ มีด้วยกันอยู่สองห้องนะครับ ห้องน้ำนะครับ ก็ มีอีกหนึ่งห้องครับ นี่ครับ เอาไว้ ปลดทุกข์หนักได้ครับ ไปครับ ออกไปหามุมกางเต็นท์กันสิครับ ไปครับ ออกเลยครับ นี่ก็คือถนนบนสันอ่างเก็บน้ำผาน้ำหยดนะครับ มีความสวยงามเลยครับ วิวอย่างสวยเลยครับทุกคน นี่ครับ เคิร์มก็ขับผ่านบนสันอ่างเก็บน้ำมาก็ได้มุมกางเต็นท์แล้วครับ นี่ครับ โอ้โหสวยเลยครับ แล้วก็บริเวณนี้ลมพัดเย็นสบายเลยครับ อากาศสดชื่นเลยครับ นี่ครับ เคิร์มก็เลือกมุมกางเต็นท์มุมนี้เลยครับ โอ้โหวิวกำลังสวยเลยครับ เคิร์มก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับ โหแล้วดูวิวครับ สดชื่นเลยครับครับ บรรยากาศ หน้าเต็นท์นอนเคิร์มครับ นี่ครับ บรรยากาศแบบนี้ วิวแบบนี้ หาอะไรกินกันสิครับ วิวดีมากครับ เมนูยามเย็นของเคิร์มก็ง่ายๆครับ ต้มมาม่า แล้วก็เคิร์มก็แวะซื้อข้าวเหนียวหมู แล้วก็ลูกชิ้นมาครับ นี่ครับกับข้าวมื้อเย็นเรียบร้อย มาครับกินข้าวครับ อืม นี่ครับนั่งกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศนั่งฟังเสียงเพลงครับ โหอากาศเย็นสบายมากๆครับโหอากาศ ยามหัวค่ำอย่างหนาวเลยครับทุกคน นี่ครับเคิร์มก็นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนครับโหอากาศหนาวเย็นสบายครับคืนนี้ก็เข้านอนครับพรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นมาจิบกาแฟยามเช้าแล้วก็ ชื่นชมกับบรรยากาศยามเช้าครับคืนนี้ฝันดีครับ โหอากาศเช้านี้ยังหนาวเลยครับ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายครับอากาศหนาวเย็นสบายเลยครับ เอ่อเช้านี้ครับ ก็ มีหมอกจางๆจากผิวน้ำนะครับ สดชื่นเลยครับมาครับกาแฟยามเช้านะครับวันนี้ก็ จะดิบนะครับ ดิบกาแฟเรียบร้อยครับแล้วก็ ดูครับท้องฟ้าสวยมากครับเช้านี้ พร้อมกับอุณหภูมิประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาได้ครับ สดชื่นครับ ได้จิบกาแฟกับบรรยากาศแบบนี้ก็ สดชื่นไปอีกหนึ่งยามเช้าครับ เช้านี้สั่งปาท่องโก๋ละ
ใช่ครับ
โอ้โห วิ่งปาท่องโก๋
อืม
เฮ้ย
เอะอะไรก็ อ้างเมียไว้ก่อนตอนเนี้ยโอ้โหไม่ได้เลย
<laughs>
มาช้าก็อ้างเมีย
นี่ครับปาท่องโก๋ครับโอ้เช้านี้ก็ช่างต้อมก็เอาปาท่องโก๋มาส่งให้ครับพร้อมกับบรรยากาศสวยๆครับ พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากครับทุกคน และนี่แหละครับเขิมก็พามากางเต็นท์นอนที่อ่างเก็บน้ำผาน้ำหยดนะครับก็อยู่ในหมู่บ้านพุตูมในอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับบรรยากาศตอนคืนก็หนาวเย็นสบายครับ แล้วก็ยามเช้าก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามจริงครับ เอ่อที่นี่สัญญาณโทรศัพท์ ดี แท็ก มีเล่นเน็ตได้นะครับแต่ว่า เอ เอส เอ่อโทรเข้าโทรออกได้สัญญาณเน็ตช้ามากครับเป็นอีกที่หนึ่งที่นอนหลับสบายแล้วก็อากาศเย็นสบายครับเพราะว่าหน้าหนาวเลยครับ แล้วก็บรรยากาศกลางเต็นท์ก็นี่ครับ เห็นวิวอ่างเก็บน้ำเต็มครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ